เอาละครับ สวัสดีคนด้วยครับผมพอเพียงในช่องพอ Channel อีกตามเคยนะครับ หลังจากที่เราหายกันไปนานนะครับ ขอโทษด้วยครับ พอดีผมเนี่ยติดสอบครับ และในคลิปนี้ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอด Survival Dungeon นะครับ ผมเพิ่งโหลดมาเองครับ แต่ไม่รู้ว่าใน mod เนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆดูครับ ถ้ามีเสียงแทรกอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดไม้แล้วครับ จากนั้นก็เอามาแปรรูปครับ ก่อนอื่นผมจะทำ crafting table ก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยเนี่ยครับ ตามด้วยผมจะทำ stick ก่อน แล้วก็ตามด้วย pickaxe ครับ สิ่งสำคัญคือการทำ pickaxe ครับ แล้วก็จะทำขวานไม้ด้วยครับ ผมเพิ่งโหลดมานะครับ รู้สึกว่าเหมือนต้นไม้จะดูสวยขึ้น โอ้ ผมได้อาหาร เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้อะไรมา เพีย อะไรนะ สาลี่เหรอวะ หรือเปล่า ถ้าถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับ เนอะ บล็อกแปลกๆครับผู้ชมครับ โอเคครับ ไฮเฟิร์นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ มีคนทักมา โอเคครับ มากันต่อเลยครับ ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับ คือตอนอื่นเนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าในใน mod เนี่ยครับ ผมจะต้องเจออะไรบ้างครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำเลยครับ เพราะผมเพิ่งโหลดมาผมก็ ศึกษามาแค่ดูผ่านๆตาครับ จริงๆก็แบบไอเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหาอาหารดูก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโซนแบบแบบครับ นี่ โอเคครับ มันพอเราโหลดแบบ dungeon มานะครับ มันรู้สึกมันเหมือนกับว่าแบบมันมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเข้ามาเข้ามาค่อนข้างมากครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าแบบไอเนี่ยจะเข้าไปอะไรยังไง โอเคครับ ก่อนอื่นผมว่าจะทำอาวุธหน่อยครับ โอ้ achievement ครับ โอ้ sweet berry หวานหมูแล้วครับ โอ้ย โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยไปเอา sweet berry พวกนี้ไปปลูกนะครับ แล้วผมก็ต้องเดินดูกับว่าแถวนี้มีอะไรอะไรใหม่ๆอะไรไหมประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจแถวนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะยังไงผมคิดว่าผมควรจะทำหาทางที่เหมาะๆไว้สำหรับสำหรับสร้างบ้านอะไรพวกนี้ด้วยครับ มีแต่ขวานไม้นะครับผู้ชมครับ ก็ตัดตัดไปก่อนครับ ยังหาเหมืองลงไม่ได้ครับ แล้วก็ไม่ยังไม่มีทอสด้วยครับ โอเค เดินไปเรื่อยๆแล้วกันครับ จนกว่าเราจะเจอเป้าหมายเราจะเจอจุดหมายที่เราอยาก ไปนะครับ อื้อหือต้นไม้กับขวางรกหูรกตาจังเลยครับ โอ้ย เอ๊ะนี่ก็มีแต่หมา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  โอ้โห หมาเยอะจังเลย โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะมาถึงโซนทะเลทราย โอ้ มีปลาดาว อย่าเอา shovel มาขุดนะเนี่ย แต่ว่าแต่ยังไม่ได้ craft เดี๋ยวค่อย craft ทีหลัง เดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอ สิ่งสถานที่อะไรแปลกๆครับ เฮ้ย ดูครับผู้ชม เห็นได้ไหมครับ เรือซากเรือนะครับ ก่อนจะไปนะครับ โอ้ มีเต่า มีปลาดาว ผมต้องดูก่อนว่าแถวนี้มีหินอะไรไหม เดี๋ยวผมจะลองเช็คอันนี้ดูก่อนอาวุธ อ่า โอเคครับ นี่คือ mod อาวุธที่ผมลงมาใหม่นั่นเองนะครับ อ่าจะลองคาบอันนี้ดูครับ นั่นนะครับ มันเป็น อ่า แป๊บนะ อันนี้มันคือ มันอ่านว่าแอ โอเค บางอันผมคราฟไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเนี่ยมีปัญมันแบบ เพราะผมเคยลง mod แรกเข้ามาแล้วมันเหมือนกับมันจะมีปัญหาครับ ก็เอาเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันครับ ถ้าจำได้คือมี steel มี steel แล้วก็ไอ silver กับ tin นี่ทำไม่ได้ครับอีอ้อทำได้ครับ copper ครับ ผมจะลอง ลองสำรวจแถวๆนี้ก่อนแล้วกันครับ เตาะทรายแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่มีแกะสักตัวเลยครับผู้ชมครับ โอ้โห เดี๋ยวดำน้ำไปนะครับ อือหือว่ายก็ช้าช้า โอเคครับ มาหาซากเรือนะครับ นี่ดูนะครับ ดูนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงซากเรือไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไหนซิว่าข้างในมีอะไร โอ้โห เกลือแต่เอามาเถอะ นี่ว่าจะเจอเพชร โอ้โห แต่ไม่เจอ อือหือ ซากเรือนี่คือแบบเป็นแบบซากปรักหักพังครับ โอเคครับ โอเคไปนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ากี่โมงในเกมนะครับ ว่ากี่โมงเท่าไหร่แต่ไม่สำคัญครับ สำคัญตรงที่ว่าผมต้องหา วัวให้ได้ก่อนครับ เพราะผมจะคราฟเอาเพราะผมจะหาอุปกรณ์ทำของทำอุปกรณ์หินครับไอ้นี่ก็ขุดช้าช้า สงสัยแล้วมันขุดอะไรอะไรมาบ้างวะ ไม่ได้อะไรขึ้นมา โอเคครับยังหาไม่ได้ครับของอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ อ่า โอ้ย ต้องการเหมืองเราต้องการเหมืองอยากได้หิน แต่ไม่มีหินให้ขุด งั้นเตาะแถวๆนี้แล้วกัน ผมจะลองขุดไปเรื่อยๆครับ อืมพอผม พอรู้สึกผมรู้สึกเห็นแถวๆนี้รู้สึกแบบผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะเป็นทำเลในการสร้างบ้านนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย ดินเผา เหมือนดินที่ถูกไฟไหม้ โอ้โหอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอหินแล้วเจอหินแล้ว เจอหินก้อนหนึ่งแล้วเจอหินก้อนหนึ่งแล้ว โอ้โห ทำไมมีแต่ดินดินที่ถูกไฟเผาวะเนี่ย อือหือแล้วก็ดินก็แข็งด้วยนะผู้ชมครับ โอเคขุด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  โอเค เอาไปทำเตาเผาก่อนนะครับ เตาเผาสำคัญกว่าครับ โอ้ยดินมาดินเผาอะไรพวกนี้นี่น่ารำคาญจริงเลยไม่ไหวจริง โอเคครับมา เตรียมชาโคได้ชาโคมานะครับ เอาทำเป็นทอสก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำไอ้นี่แล้วกันนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเอานี้ไปเผา โอเค แล้วเดี๋ยวอันนี้ต่อครับ นะครับ ผมจัดแจงของในกระเป๋านึงนะครับ รู้สึกมีแววมันจะเต็มครับ โอ้โอ้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคืนนะอย่าเพิ่งคืนนะขอร้องละขอร้องละขอทำอาวุธก่อนทำอาวุธก่อน โอเค นี่ดูท่าจะไม่ตลกซะแล้ว แล้วประเด็นคือผมยังไม่มีดาบนะครับ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอเคครับขอแค่นี้ก่อน